ค่ะ jk นำเสนอรถเก๋งมือสองราคาประหยัดเครื่องยนต์ก็ประหยัดนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น Eco Car ที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ และยังเป็นตัวรองท็อปด้วยนะคะ กับรถ Nissan MARCH หนึ่งจุดสอง รถเก๋ง ห้า ประตูเกียร์ออโต้ รถยนต์ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ บุ๊คเซอร์วิสอยู่ครบนะคะ มีปุ่ม Push-start เครื่องมือยางอะไหล่ด้านหลังอยู่ครบ ภาษีไม่ขาดค่ะ รถไม่มีเฉี่ยวนะคะ ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นวิ่งทางไกลได้ประหยัดมากๆ เกียร์ออโต้นะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ใช้งานได้ปกติวิ่งได้สบายค่ะทุกท่าน เล่มเอกสารมีให้ครบพร้อมชุดโอนนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านห้องเครื่องก็สวยค่ะ ทุกอย่างแลดูสมบูรณ์ดีนะคะ รถคันนี้อยู่แถวโกกพระจังหวัดอุทัยธานี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สนใจโทรคุยกันก่อนได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ โทรไปสอบถามรายละเอียดและนัดชมตัวรถด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้ jk ต้องลาไปก่อนนะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ